สวัสดีวันนี้สำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาตาฝ้าตาฟางค่ะ จ้องคอมพิวเตอร์นาน มีปัญหาดวงตาล้ามนบอกเลยว่านี่กับวิธีธรรมชาติง่ายๆ ลองมาดูวิธีการทำกับมนง่ายจริงค่ะ ดูให้จบเราทำตามผลดีชัดเจนไม่เป็นอันตรายต่อดวงตาค่ะ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ก็อย่างที่พูดไปเมื่อต้นคลิปค่ะ เราจะไม่ทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยุ่งยาก ตาจะสว่างสดใส แม้เราล้าแค่ไหนค่ะ วิธีการมนจะใช้ทับทิม ซึ่งมาลองวิธีนี้กันมนบอกเลยว่าเป็นวิธีทางธรรมชาติที่คนแก่สมัยโบราณใช้กันหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเสี่ยงหรอ มันดีจริงหรอ มันจะไม่ทำให้ตาเสียหรอ ลองมาดูวิธีการกับมนแล้วเดี๋ยวมนสาธิตให้ดูกับนี่ค่ะ ทับทิม ทับทิมที่ใช้จริงๆเราไม่ต้องใช้ผลที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่มนจะบอกว่าค่ะ มันมีแบบนี้ที่ตลาดมีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมนจะแกะออกให้ดู แล้วก็เราก็จะใช้ ส่วนที่เป็นเมล็ดสดนี้นะคะ จริงๆอ่ะแม่อ่ะ จะทำแบบ โอ้ มันจะเด้งแสงหน้าคือแม่มันอะปกติอะจะใช้ไอ้ที่คั้นมะนาวอะค่ะ แกะใส่เมล็ด แล้วก็เอาเฉพาะเมล็ดส่วนที่เป็นเมล็ดอะค่ะ ใส่ที่คั้นมะนาวที่มีลักษณะเป็นเบาๆอะค่ะ แล้วก็ ใส่ลงไปเลยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นส่วนของตา แล้วก็ คั้นเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำ พอได้ส่วนที่เป็นน้ำแล้วเนี่ยแม่ก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ ตัวนั้นจะเก็บแช่ไว้ได้เป็นเดือนเลยนะ พอเวลาใช้แกจะใช้วิธีการใช้หลอดหยด ตัวบีบอะค่ะ หัวปั๊มอะหยดใส่ตรงนี่นะคะ ตรงหัวตาแล้วก็กระพริบกระพริบแล้วมันก็จะทำให้ตาสว่างขึ้น แต่เนี้ยวันนี้ด้วยความที่เราเลียว เราใช้แบบที่เป็นเม็ดแบบนี้เลย แค่ข้างละ1เม็ดพอ วิธีการใช้ เราก็จะบีบให้เมล็ดแตกนิดนึงนะคะ น้ำเขาก็จะเยอะด้วยความที่เป็นทับทิม เราก็หยดลงที่ตาเลย มือเราจะต้องสะอาดนะคะ หยดลงที่ตาเลย เน้นที่หัวตานะคะ คือปกติอะ เนี่ยมันก็จะเข้าไปข้างใน เดี๋ยวนะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีอาการแสบๆนิดนึงเราก็จะกระพริบกระพริบแล้วปิดตาไว้แบบนี้นะคะพักประมาณ 2-3 นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าตาของเราจะสว่างขึ้นไหมจะมีลักษณะการอักเสบไหมหลายๆคนกลัวกับการรักษาแบบที่เป็นสูตรนี้นะคะโบราณแต่มันบอกเลยว่าเนี่ยคุยไปก็หลับตาไปเนาะ กระพริบตอนนี้ยังแสบอยู่นะคะนี่น้ำตาไหลเลย มนว่าจริงๆแล้วอ่ะ การที่ทำให้ตาใสขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยมันมีน้ำตามาเลี้ยงตาด้วยนะ จึงทำให้นี่นะคะจึงทำให้เรามีความรู้สึกว่าตาสว่างขึ้นแต่จริงๆแล้วสว่างขึ้นจริงๆนะคะยิ่งถ้าใครทำก่อนนอนมนบอกเลยว่าดีจริงร้องไห้ ดีจริงค่ะช่วยทำให้ดวงตาของเราเนี่ยมีความสดใสมองได้ไกลมองได้ชัดขึ้นทำแบบนี้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งอาจจะทำวันเว้นวันหรือ2วันทำครั้งหนึ่งก็ได้ตัวนี้จะช่วยบำรุงดวงตาค่ะเป็นสูตรที่ช่วยล้างตาเป็นวิธีธรรมชาติที่ช่วยได้ดีจริงๆค่ะลองนำไปทำกันดูส่วนที่เห็นอยู่ข้างหลังค่ะจริงๆแล้วมน แถมไปแล้วกันเนาะเป็นวิธีการแนะนำที่หลายๆคนค่ะถามมนเข้ามาว่าทำไมหน้ามนใสจังทำไมหน้ามนนี้นะคะ อันนี้หน้าสดเนาะถัดจากดวงตาที่เมื่อกี้นี้ มันบอกเลยว่า ดีมันจะแสบอยู่แค่แป๊บเดียวค่ะไม่เกินนาทีจากเมื่อกี้นะที่เราถ่ายกันอยู่ค่ะและหลังจากนั้นก็จะดีขึ้นเนี่ยแล้วตาเราก็จะสดใสขึ้นอันนี้ มันบอกเลยว่าดีจริงส่วนใบหน้าที่ใครมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยค่ะสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ตัวนี้เป็นวิตซีเข้มข้นคือจะมีผสมเซรั่มซึ่งช่วยลดริ้วรอยช่วยลดกระฝ้าจุดด่างดำสิวค่ะและก็นี่เลยตีนการิ้วรอยแห่งวัยซึ่งแน่นอนมันจะต้องมีบ้างเป็นธรรมชาติแต่มันจะไม่เยอะมันจะช่วยชะลอช่วยทำให้ดีขึ้นช่วยทำให้ขาวใสไปเป็นธรรมชาติค่ะใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้อันนี้แถมนอกจากเรื่องดวงตาเนาะวันนี้เลยถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวมันจะขึ้นเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะคะสำหรับใครที่สนใจวิตซีเซรั่มค่ะ